บริษัท I Born Supply and Service จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศ 2003 สำนักงานตั้งอยู่ในซอยนาคนิวาส ถนนลาดพร้าว กรุงเทพ ประเทศไทย เราเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างคณะบุคคลไทยและเยอรมัน บริการหลักของเราจัดจำหน่ายสินค้านำเข้าสำหรับกลุ่มลูกค้า โรงงานอุตสาหกรรมอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องสำอาง และยา เช่น ท่อ ปั๊ม วาล์ว เครื่องมือวัด UV โอโซน ฟิลเตอร์ มาตรวัด เป็นต้น ให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญในระบบการผลิตเครื่องดื่ม และอุปกรณ์ พร้อมให้คำแนะนำลูกค้าได้เป็นอย่างดี รวมถึงออกแบบ ติดตั้ง และซ่อมบำรุง ด้วยทีมงานผู้ชำนาญการที่ได้รับการฝึกฝน อบรม และผ่านการปฏิบัติงานมามากกว่า 10 ปี เช่น การผลิตน้ำดื่ม การผลิตนม การผลิตเบียร์ การผลิตซอส การผลิตโซดา เป็นต้น ทีมงานของเรามีความเชี่ยวชาญ บ่มเพาะอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มายาวนาน พร้อมให้คำแนะนำ ปรึกษาทุกปัญหาของลูกค้าได้เป็นอย่างดี สินค้าหลักของเรา เช่น Sanitary Valve แบรนด์ Pentair Susmo Hygienic Pump แบรนด์ KPA UV Ozone แบรนด์ Xylem Vidico Sterilize Filter แบรนด์ Pentair Hoffman CPM Cartridge Filter เครื่องวัด CO2 O2 Equipment และ CO2 Recovery System แบรนด์ Pentair Hoffman และ Pentair Union ท่อและอุปกรณ์ตามมาตรฐาน ESME BPE แบรนด์ Dockweiler Standard Flavor แบรนด์ Flavor Active Filler Machine แบรนด์ High-Tech Solution Filter Press แบรนด์ High-Tech Solution Project Reference CIP Project CO2 Recovery Project Water Treatment Project Pasteurization Project Mixing Process Project Clean Room Project Engineering and Service Overhaul Valve on Site Tank Installation Piping Installation Calibration Preventive Maintenance Repairing and On-the-Site Training ลูกค้าหลักของเรา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่า 20 ปี เราไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาบริการ บุคลากร โดยมีการจัดฝึกอบรมพนักงานอยู่เสมอ ให้ก้าวทันต่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป เพื่อให้ลูกค้าของเราได้รับสินค้าและบริการที่ดีที่สุด เชื่อมั่น ไว้ใจก้าวไปพร้อมกับเรา เคียงข้างกันในวันนี้ และตลอดไป บริษัท I Born Supply and Service จำกัด